อันนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะฮะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลนะโอ้โหเมื่อคืนครับแม็คอัลลิสเตอร์ครับปลื้มปริ่มปิติยินดีมากๆยิงประตูแรกในนามทีมชาติให้กับอาร์เจนตินาเป็นที่เรียบร้อยครับสอยตะข่ายไปแล้วสำหรับอเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์นะครับเมื่อคืนนี้ครับเราต้องบอกว่าฟ้าขาวอาร์เจนตินาเอาชนะโปแลนด์ไปสองประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลโลกของกลุ่ม ซี นัดที่สามนะครับ แล้วก็ส่งผลให้อาร์เจนตินาครับเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายในฐานะอันดับหนึ่งนะต้องไปเจอกับออสเตรเลียในวันเสาร์นี้ หลังจบเกมครับแม็คอัลลิสเตอร์ครับซึ่งทำประตูให้ทีมออกนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์หลังเกมเขาได้พูดกับ บี บี ซี นะครับบอกว่ามีความสุขอย่างมากที่ทำประตูแรกให้กับทีมชาติและถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษนะครับแม็คอัลลิสเตอร์ครับบอกว่ามีความสุขมากๆครับที่ทำประตูแรกของตัวเองให้กับอาร์เจนตินาวันนี้เป็นช่วงเวลาที่แสนจะอัศจรรย์สำหรับผมแล้วก็ครอบครัวมันเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ของผมและผมจะจำมันไปตลอดชีวิต เออผมคิดว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นทีมที่ดีผมเคยดวลกับพวกเขาในศึกโอลิมปิกและพวกผมก็แพ้ไปในตอนนั้น แต่ตอนนี้พวกเรารู้ถึงความยากลำบากที่พวกเขาเนี่ยจะทำให้พวกเราเจอแน่นอนว่ามันไม่ใช่ทีมเดิมและพวกเราเนี่ยก็ไม่ใช่ทีมเดิมเหมือนกันแต่ยังไงยังไงเขาเนี่ยก็เป็นทีมที่ดีมากและจะเป็นทีมที่เล่นด้วยยากเสมอโอ้โหอันนี้ก็คือคำให้สัมภาษณ์ของอเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์นะครับเขารู้สึกปลื้มปริ่มปิติยินดีที่ยิงประตูแรกในนามทีมชาติของตัวเองได้แล้วนะครับกับทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าเล่นดีมากๆนะครับสมชื่อเลยขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม